สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้จะมาระบายนะครับ เนื่องจากว่าผมอะครับจะไปทำพาสปอร์ตนะครับ ก็ ไม่ได้ตื่นแต่เช้าอะนะครับ ก็พอเข้าใจแต่ว่าพอดี ก็คือทำทุกอย่างเรียบร้อยหมด อาบน้ำแต่งตัวนะครับทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยจนกระทั่งเวลาประมาณสัก เอ่อบ่ายสามโมงกว่าๆครับ ก็เข้าใจว่าเวลามันอาจจะ จะแบบเย็นไปเย็นไปนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกก็คือ ผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าไปเนี่ย ถ้าไปทำพาสปอร์ตเนี่ย คือเช็คเวลาแล้วเนี่ยมันเปิดสองโมงเช้าจนถึงประมาณ สี่โมงห้าโมงเย็นประมาณสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือเช็คดูเวลาแต่ว่า ก็คือขับรถออกมาจากบ้านแล้วอะครับอ่ะฮะ เสร็จแล้วก็เลยโทรหาเขา ปรากฏว่าผมโทรไปถามบอกว่าเออเนี่ยครับผมจะเข้าไปทำพาสปอร์ตตอนนี้ยังสามารถต่อทำรายการได้อยู่ไหม เขาก็บอกว่า เออตอนนี้คิวเต็มแล้วครับ เต็มมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยรู้สึกน้อยๆนิดนึงอะครับ ว่าเอ๊ะ จริงๆเวลามันคือกี่โมงปิดห้าปิดสี่โมงครึ่งแต่ว่าผมโทรไปถามตอนสามโมงอย่างเงี้ย มันก็เหลือเวลาอยู่ตั้งเยอะอะเออ แต่ทำไมถึง ถึงแบบทำให้ไม่ได้นะฮะ แบบ แกล้งบอกว่าเนี่ย คิวเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยก็เลยรู้สึกน้อยๆนิดนึงอะนะฮะ โอ้ยก็เลยมาระบายให้ฟังนะครับ ก็เลยแบบเอ้ยจะไปไหนต่อดี เศร้า ไม่ทำวันหลังก็ได้ แต่ว่า ก็คงอีกหลายวันนะครับ กว่าจะได้ออกมาอีกทีนึงนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงแล้วผมไปหาของกินดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปชวนชิมมาให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอตัวขับรถ ก่อนดีกว่านะครับ บ๊ายบายครับผม